สอง
91 92 90 97
ครับผมสาธุ
ช่วงเศรษฐกิจบ่ดีเขาต้องเข้าแถว
แม่ห้างจังเจ้า อยากสิเอาเป็นลูกเป็นเมีย ให้ว่าเจ้าเสียได้มาเป็นเมียของอายได้บ่ คิดมักแห้งแห้งไอ้บ่เคยตีลูกที่บ่มีพอ มาพบเจ้านี่น้อแม่ห้างลูกสามคืองาม
น้องเป็นแม่ฮ้างแต่บ่ได้ห่างคือกระทอ ลูกบ่มีพ่อเขาถิ่มเขาปาลูกไป ขอเต้นหน้าหานเอาสิ่งที่ผ่านไปถูเข้าไฟ เป็นแม่ห้างใหญ่ ไผไผกะคงสิว่า
แม่ห้างจังเจ้า ไปสิเว้า สิว่าบ่ดี แต่อายคนนี้ หักหมดใจ บ่มีไผ ทอง ไผตีว่าห่างมันบ่ได้ห่าง คือกะตอแม่ห้าง เจ้าน้องลูกอยากมีพออายขอรับอามา
น้องเป็นแม่ฮ้างใจยังว่างอยากคนเข้าใจ ท่านเอาผัวใหม่ย่านเป็นคือผัวเก่าแท้นอ ขอเต้นหน้าหานให้มันสำราญหัวใจก่อนนอ มื้อนี้เบรกแตกแล้วยอ พวกแม่ห้างใหญ่ขอทำใจ
ขอเสียงแม่ห้างใจไอวาง รับได้เสมอ คันใดมาเจอ กับผัวใหม่แล้วเจ้าสิอุ่น เด้อ แม่นผัวสิป่าแม่นผัวเจ้านี่ขาดความอบอุ่นใจนี้มอบให้แม่คุณ ขอมอบให้มือให้กับแม่ห้าง
ใหญ่แล้วก็
เฮ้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 
แม่ห้างจังเจ้า ไปสิเว้าสิว่าบ่ดี แต่อายคนนี้ฮักหมดใจ บ่มีไผ ทอ ไผตีว่าห่างมันบ่ได้ห่างคือตะทอแม่ห้างบ่ถิ่มเจ้าหนอ ลูกอยากมีพออายขอรัก
น้องเป็นแม่ค้าใจยังว่ายากคนเข้าใจ คันเอาผัวใหม่ย่านเป็นคือผัวเก่าแท้นอ ขอเต้นหน้าหานให้มันสำราญหัวใจก่อนบ่ เมื่อนี้เบรกแตกแล้วนอพวกแม่ห่างใหญ่ขอทำใจก่อนนะ
ขอเสียงแม่ห้างใจให้ว่างรับได้เสมอ คันใดมาเจอ กับผัวใหม่แล้วเจ้าสิอุ่น แม่นผัวสิป่าแม่นผัวเจ้านี้ขาดความอบอุ่นใจนี้มอบให้แด่คุณขอมอบไปอุ่นให้กับแม่ห้าง
ฝนกำลังเสียโปรยปลายลงมานะคะพอดีเสร็จพิธีรับถวายบวงสรวงปู่อนันตนาคราช พร้อมกับท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่วัดป่าบ้านเมิดแห่งนี้ ขอให้ดลบันดาล ให้ลูกให้หลาน ให้ลูกหลานปู่ตาปู่ชีพขาว ให้ได้สุข
เบือนให้โซให้มันสุขุสุคนเด้อ
ให้สุขให้ลาภให้สุขให้หมานเด้อค่ะเด้อ9 กับ 4ของแม่ครู่มาเก่ากับ4เหลือของเสียจวนรอสักกันเด้อค่ะเด้อ
ครับรวยรวยรวยครับเบือนเด้อ
รวยรวยไปด้วยกันค่ะ
สาธุสาธุครับอ่ะสวด
มา9กับมา4เลขคำนวณนะคะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้นะคะ ความเชื่อส่วนบุคคล โปรดวินิจพิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันบ่ ข้าเมียให้บ่ได้ฝันแม่เตียงฝันบอกว่าแม่เตียงบ่ได้มาบ่ โอ้เราผู้น้อยเราหาบ่เห็น
ผู้ถือกระเป๋าก่อนมันบ่เป็นน้ำตา
คนผู้น้อยเดี๋ยวบ่เห็นกันมากคือเก่าแม่เตียง แม่จอยแม่ขมากไงขาประจำ ได้พ่อเสียก็มากคือเก่าไพ่เสียมากคือเก่า
อย่างอื่น
มาทางน้ำท่วมบ่นี่ มาทางที่เหรอ
จำไว้ยังไงว่าอย่างอื่นที่หลัง
ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับผู้เทียนและดอกไม้มาขอไหว้ให้เบิ่งแน
เขียนไม่สองอยู่เด้
่ สาธุ สาธุเด้อ หัวสิมาให้ผู้บอกแจ้งแจ้งไปแจ้งแจ้งสลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิงนอเสาหัว
ว่าลองผู้เดียวเด่น
มื้อนี้ลูกมาอธิษฐานมื้อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอวอนให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามาอยู่แน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถิดนาปูนาขอไว้วันนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจก็ดีคนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายก็มีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้นำขึ้นรักษาใต้ลุ่มฟ้าของกระลวดของตายลูกที่ร่ำถวายให้เจ้าได้เห็นทั้งทีอัญเชิญเทพเทวารวมมิตรอัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหนอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวเบิ่งแน่ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี ขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายป่วย ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดี ขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นหมดที่พาสั่งน้องกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี ขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายป่วย ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดี ขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นหมดที่พาสั่งน้องกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม มุนดีแล้วระวังลมอากลากใส่เด้อ ถ้าสิสูญหายเด้อ สูญหายกลายเป็น19เลย อาแจกแจก แจกเลยเข้มไปเนี่ย อาการท่านใจก็ได้หรือว่าเอาแม่นางก็สร้าง เอาเลี้ยงคิวเด้อแจกของเลี้ยงของที่โต
อ่ะ